มาคนเดียวครับไม่มีใครถ่ายรูปให้นะมาคนเดียว <laughs> เนี่ย มาคนเดียววิว360องศาครับ
นี่ก็จะเป็นชายทะเลกาหลงครับ อันนี้ที่เจอที่ลักษณะที่ใช้ได้
สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ผมได้พาทุกคน ไปชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บ่อตกปลา หรือบรรยากาศของสะพานแดงตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้เวลาที่จะต้องเดินทางต่อแล้วนะครับ จุดหมายปลายทางของผมก็คือ ภูผาคอฟฟี่แคมป์หรือ Phupha phason นะครับ แต่ ตอนนี้ ผมออกจากที่นี่แล้วผมจะพาทุกคนไปที่สะพานไม้สายรุ้งก่อนนะครับ ต่อจากนั้นผมก็จะพาทุกคนไปที่ ดอนหอยหลอด แต่ระยะทางจาก สะพานแดงนี่นะครับ ไปถึง สะพานไม้สายรุ้งนี่ก็ จะมีระยะทางประมาณ 41 กิโลนะครับ ก็ถือว่า ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ และถนนที่ผมจะเดินทางก็คือถนนพระราม2นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ตอนเช้าๆรถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วเราไปเจอกันเลยครับที่สะพานไม้สายรุ้งครับ ไปกันเลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ น่าจะเป็นอะไร ตำบลกาหลงนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลกาหลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดู ว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรให้ดูมั่งนะครับ นี่นะครับ ร้อนใส่หมวกครับ เราจะเดินเข้าไปดูข้างใน อันนี้ก็จะเป็น ป่าชายเลนหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับรอบๆอันนี้จะเป็นทะเลนะครับอันนี้จะเป็นสะพานน่าจะเป็นสะพานสายรุ้งหรือเปล่าหรือ ผมไม่เคยมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินดูสักแป๊บ พาทุกคนมาดูกันนะครับ ก็จะมีพื้นที่จอดรถอยู่ข้างหน้านะครับ รถยนต์ก็10 บาท แต่เราเอามอเตอร์ไซค์มาครับ เดินเข้ามาดูนะครับไม่เคยเข้ามาเลย ไม่เคยมาด้วยครับครั้งแรกนะเนี่ย เรามาดูไป พร้อมๆกันนะครับ มีคนหรือเปล่า มันได้ยินเสียง มีนะ อ๋อจะเป็นอย่างเงี้ย จะเดินเข้ามาข้างในไม่รู้เป็น จะมีอะไรดูมั่งนะฮะ น่าจะไม่มีฮะข้างใน น่าจะมาแล้วก็สุดทาง จะมีแค่สะพานตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินหาให้สุด แต่อยู่ข้างนอกนู่นจะเป็น อะไรนะ เขา สะพานไอ้สะพานกาหลงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขาออกไปเดี๋ยวผมจะแวะอยู่ฮะแต่จะไปแต่ไอ้นี่คือ ไหนๆก็มาแล้วต้องมาให้สุดครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับนะ ต้องพามาดูให้สุด ก็จะเป็น ป่าชายเลนอย่างนี้นะธรรมชาตินะครับ ใครที่ชอบแบบ ผจญภัยนิดนึงหรือ ชอบที่จะออกมาเดินป่าพวกริมทะเลอย่างเงี้ยก็ ร่มรื่นดีนะครับฟังเสียงคลื่นซัด ฝั่งนะครับ นี่นะครับเราเดินมา จะสุดทางแล้ว ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นอะไรต่อมีทางเดินไปต่อนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าไปไหนฮะ โอ้จะเป็น สะพานลุงสีลุงอย่างนี้นะครับ ลองครับลองเดินมาเรื่อยๆดู โอ้ สะพานโยกๆนะ <laughs> เดินระมัดระวังหน่อยนะครับ แต่ก่อนคงจะสวยงามครับแถวเนี้ยแล้วคงจะทาสีแล้วคนมาเดินบ่อยครับสีมันก็เลย โดน เจือ จางหายไปนะครับ แล้วก็จะมีเดินไปตรงนู้นแต่ไม่รู้ว่าจะสุดหรือเปล่านะแต่ผมไม่ไปมันน่าเป็นบ้านคนหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่ไปดีกว่า นี่นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับนะ ผมก็ไม่เคยมา ก็ มาเป็นครั้งแรก เห็นแต่เขาบอกสะพานไม้อะไรนะสะพานไม้สายรุ้งหรืออะไรเนี่ย ก็เลยพามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นสะพานที่ตรงนู้น จะเดินไปขึ้นสะพานที่ตรงนู้นนะครับ อ๋อมอไซค์เข้ามาด้วยเหรอ ก็จะ แดดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ประมาณ น่าจะประมาณ9 โมงหรือเปล่า9 โมงหน่อยๆนี่นะครับ แต่ก็มีคนถ่ายรูปนะครับตรงนี้ แต่เราจะเดินขึ้นไปข้างบน ตรงสะพานตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสะพานตรงนี้ดู เห็นไหม มาเดินกันแล้วนะครับมองสะพานนี้สียังดูดีอยู่เลย เห็นไหมครับ สวยงามไหมเอ่ยทุกคน ฮู้ฮู้ ผมก็จะแวะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ กับการเดินทางของผมให้ทุกคนได้ดู ว่า ผม ไปเจออะไรมั่ง แวะเข้ามาถ่ายอะไรมั่งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับสวยงามไหมครับข้างหน้านี้จะเป็นทะเลเลยนะครับกว้างเลย เห็นไหมครับ จะมีเรือด้วยนะครับน่าจะเป็นเรือประมงหรือเปล่า เนี่ยสะพานนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปแวะอยู่ ขาออกไปนะครับ มาคนเดียวครับไม่มีใครถ่ายรูปให้นะมาคนเดียว <laughs> เนี่ย มาคนเดียววิว360องศาครับ แล้วโอ้โห ไอ้นั่นเรือ น่าจะเป็นประมงเปล่าครับมีอยู่3ลำเนาะเข้าฝั่งกันนะครับ ขับเร็วเลย นี่นะครับหลังจากที่ผมได้ไปสะพานตรงนู้น นะครับอันนี้ผมก็มาชายทะเลกาหลงนะครับ ก็จะเป็นสะพานแต่อันนี้จะเป็นคอนกรีตครับเป็นปูน อันนู้นจะเป็นไม้ครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ช่วงนี้ มาตอนนี้ร้อนครับ <laughs> ใส่ชุดเต็มยศเลยครับเห็นไหม <laughs> ชุดเต็มยศเลยในการเดินทางนะครับ อยู่360อันนี้ก็จะอยู่น่าจะเป็นจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ทางที่ผมขับรถเข้ามานี่ก็เขาจะทำนาเกลือกัน เดี๋ยวถ้าผมเจอ คนที่เขาทำเดี๋ยวผมจะลองลงไปถามดูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นนะครับว่า นาเกลือนี่เขาทำยังไงแล้วก็มันจะมีพวกดอกเกลืออย่างเงี้ย มันขึ้นมายังไงนะครับถ้าเจอคนที่สอบถามได้เดี๋ยวผมจะลองลงไปถามดูครับ นี่นะครับจะเป็นสะพานกาหลงเสร็จจากตรงนี้แล้วผมก็จะไป แวะที่ดอนหอยหลอดต่อนะครับ ผมก็จะแวะอย่างนี้แหละครับแวะไปเรื่อยๆตรงไหนที่มันน่าสนใจผมก็จะ ลองแวะๆเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็เห็นเขาเช็คอินกัน บ่อยครับก็เลยลองแวะๆเข้ามาดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นชายทะเลกาหลงครับ อันนู้นก็จะเป็นสะพานไม้ที่ผมไปเมื่อกี้เห็นไหมตรงนู้น ถ้ามันเป็น ที่เป็นชายหาดได้นะครับนะ หาดทรายอย่างเงี้ยผมว่าคนคงจะมาเยอะเพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยนะฮะ นี่นะครับ พาเดินชมแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราก็จะไป ดอนหอยหลอดต่อเลยนะครับเพราะว่าเป้าหมายของผมก็คือ นู่นนะครับอยู่ที่ราชบุรีนะครับ ภูผา Coffee Camp เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสักแป๊บ แต่ท้องฟ้าไม่ค่อยจะแจ่มใสมากนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเมฆแต่ท้องฟ้ามันไม่ค่อยเป็นสีฟ้าเท่าไหร่ครับ เป็นเหมือนขมุกขมัวนิดนึงนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ดอนหอยหลอดต่อครับ ตอนนี้ เห็น ยายแกตักเกลืออยู่นะครับขอดูหน่อย <laughs> ไม่เคยเห็นใกล้ๆนะครับ เป็นยังไงดูซิ นี่นะครับลักษณะ จะเป็นประมาณเนี้ย ยายทำอย่างนี้ ทำอะไรอะแบบเนี้ย
ตัดดอกอะ เรือเขาเรียกดอกเรือค่ะ
อ๋อ แล้วดอกเกลือนี่มันเป็นยังไงครับ
มันมาครั้งแรกเลยค่ะมันไม่เป็นเม็ดใหญ่ละเอียดดอก
อ๋อละเอียดเลย มันจะเป็นที่แรกเหรอฮะ
ค่ะทีแรก
อ๋อ
แต่ว่าทำมาลอยนานเนี่ยเป็นค่าว่าเอาไว้นานๆก็เป็นเม็ดใหญ่
อ๋อ นี่นะครับลักษณะอย่างเงี้ย
ตอนนี้ดอกเกลือใช้เขาใช้ดอกเกลือกัน ดอกเกลือ
ครับ อันนี้คือเกลือที่ลักษณะที่ใช้ได้ อ๋อ จะเป็นเม็ดใหญ่เหรอฮะอันเนี้ย
เป็นเม็ดใหญ่ก็เอาไปใส่อะไรอย่าง นี้ใส่กับข้าวใส่
อืม
อันนี้ขายดี
เกลือแล้วเกลือที่เป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เขาไปทำอะไรกันครับ
ก็ไปใส่ดองปลาดองผักอะไรเงี้ย
อ๋อดองปลาดองผัก
ใส่
ครับ
น้ำแข็งก็ใช้แข็งก็ต้องใช้เกลือ
ให้ขับรถผ่านมาไม่เคยลงมาดูใกล้ๆอย่างนี้เลย
ดูได้ก็ไม่ห่วงห้ามอะไรหรอก
<laughs> อืม แล้วกี่วันนี่ครับถึงมันเป็นอย่างเงี้ย
พอนั่นไปประมาณ2-3 วันก็เป็นแล้วแต่ว่าถ้าเป็นเม็ดก็ต้องเอาไว้ ครึ่งเดือนหรือ ว่าเดือนนึงถึงจะเอาขึ้นเอาไว้มากก็ได้มาก
อ๋อครับ
ทำแบบนี้ต้องตักเรื่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเม็ดใหญ่
อ๋อ
ต้องเอา
มันจะเกาะกันเป็นเม็ดใหญ่อย่างเงี้ยใช่ป่ะฮะ
ขึ้นเลยแต่อันนี้มันจะแพงกว่า
อืม อันนี้ราคาดีกว่า
อันนี้เป็น
อืมครับ
เมื่อก่อนมีคนกรุงเทพก็ ไม่กินไม่เป็นอย่างนี้ขายดี
อืม
ขายดีมากเลย
ครับ แถวนี้ก็มีอาชีพอย่างนี้กันนะครับนะทำนาเกลือกัน
ทำมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายาย
ครับเดี๋ยว
แต่อันที่ทำเหมือนมานาข้าวเขาก็ทำแบบไงทำแบบ
ขอ อ๋อ
ตกทอดเลยมาไง
ครับ นี่นะครับลักษณะ ที่ตักขึ้นมา ก็จะเป็นอย่างนี้เม็ดจะถ้าไว้นานป้าก็บอกว่าเม็ดจะใหญ่นะฮะ ก็ต้องตักเรื่อยๆนี่นะครับ พอดีขับรถมาเห็นแล้วอยากดู <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อแล้วครับที่ดอนหอยหลอด ขอบคุณมากนะครับ ครับ
ที่ไหนอ่ะ
ครับ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่กรุงเทพครับจะไปราชบุรี <laughs> ขับรถแวะดูไปเรื่อยครับ ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วครับเราจะเดินทางต่อเดี๋ยวเราจะถึงดอนหอยหลอดแล้วครับอยู่ประมาณ ไม่ถึง10 โลนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอนหอยหลอดแล้วนะครับมาถึงแล้ว วันนี้เป็นวันเสาร์นะรู้สึกว่าคนจะเยอะหน่อย นะครับ นะฮะบริเวณ รอบๆเนี่ยคนจะนั่ง ก็มีคนอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เดินเข้าไปดูตรง ตลาดนะครับว่ามีอะไรขายหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะครับ ตรงด้านขวานี่ก็จะเป็นศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ ขึ้นเข้าไป สักการะได้หรือเปล่า ดูก่อนน่าจะได้นะครับ <laughs> ขอความร่วมมือผู้ที่มาสักการะ ได้ไม่เกินข้างละ8 คน เดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อนนะ เข้าได้ไม่เกิน8 คนนะครับ ดูก่อนถ่ายได้หรือเปล่าครับ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ครับหลังจากที่เรา ได้กราบไหว้สักการะบูชาแล้วครับ แล้วเราก็จะไปเดินตลาดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ ตลาดน้าหลอนนะครับเดิน ดูของก่อนว่าจะกินอะไรดี ครับ ก้ามปูดำ ก็มีเยอะนะครับ ดูก่อนครับดูก่อน ไม่ <laughs> รู้จะกินอะไรนะ เพราะว่าเราจะต้องเดินทาง ราชบุรีครับอีกตั้ง80กว่ากิโล ดูก่อนนะครับ พามาดู อะไรอร่อยๆนะครับที่ดอนหอยหลอดก็รู้สึกว่าคึกคืนกว่าแต่ก่อนอยู่นะครับที่ผมมาตอนนั้นไม่ค่อยมีคนแต่วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยคนขายของก็เยอะนะ สาหร่ายพองพวงละ43 พวงร้อยโอ้โห ขากลับจะได้แวะบ่เนี่ย กินอะไรดีวะ อยากกินเป็นข้าวอะครับ หาร้านก่อน ดูขากลับมาครับว่าจะได้แวะหรือเปล่านะฮะ หากาแฟกินก่อน
ปูปลาร้าแม่บอกเอาปูเยอะเลย
ชมกาแฟมีตรงไหนเอ่ย น้ำดื่มเย็นๆดูก่อนนะครับ น้ำ แต่ว่ามันมีร้านกาแฟอยู่ทางโน้นร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดินไปเคยมาอยู่ครั้งหนึ่ง น่าจะมีร้านกาแฟอยู่แถวนี้ แต่ผม ยังอยู่นะครับร้านเนี้ย เดี๋ยวเราแวะซื้อกาแฟกันก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ เป้าหมายต่อไปไม่รู้จะไปแวะตรงไหน รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
หลังจากที่ผมพาทุกคนมาชมสะพานไม้สายรุ้ง แล้วก็ดอนหอยหลอดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เวลาเดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะเดินทางยาวๆกันเลยนะครับ ไปที่จุดหมายปลายทางของเราก็คือ ภูผาคอฟฟี่แคมป์หรือ Phupha phason นะครับ จังหวัดราชบุรี พบกันที่ ภูผาป่าสนในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ